หลาย บ่ ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอทองตามศิลไปส่วนน้องเก็บหัวใจ อายแม่มาบอกอย่ากินเหล้าหลายได้เดี๋ยวร่างกายพักพอเพียงพอทำงานสร้างวันสร้างพอน้องจะรอวันมืออายมา แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแลงคิดฮอดแรงได้จ้าอย่าลืมคนคอยยังคอยท่าอยู่บ้านนาสิตั้งสิ่งไม่ไว้ท่าส่งมายามเมื่องานวันแต่ง ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอทองตามเงินละไปส่วนน้องที่เก็บหัวใจถ้าผู้ชายได้แม่มาขออย่ากินเหล้าหลายได้เดี๋ยวร่างกายพักพอเพียงพอทำงานสร้างฝันสร้างพอน้องจะรอวันมืออายมา แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแลงคิดฮอดแรงได้จ้าอย่าลืมคนคอยยังคอยท่าอยู่บ้านนาสิตั้งสิ่งไม่ไว้ท่าส่งมายามเมื่องานวันแต่งสิตั้งสิ่งไม่ไว้ท่าส่งมายามเมื่องานวันแต่ง
ขอบคุณครับนะครับอ่ะมีเสียงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญไปยังทางคณะกรรมการนะครับพร้อมท่านพิธีกรพิธีการขึ้นสู่บนเวทีกราบเรียนเชิญท่านประธานขึ้นสู่บนเวทีขอเสียงปรบมือพิธีกรพิธีการบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
แบบดนตรีกันเรื่องดนตรีกัน คือว่าสัน ใครพาวะ หลังจากที่น้องอิงเซ็กซ่าไปแล้วครับ ผลงานเพลงดอก
สวัสดีคร
แดงบักดอกจานบานสีแดงๆตอนเช้าจนแรง
ับสวัสดีครับเอ ฟ ซีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับผม
แรงได้จ้า อย่าลืมคุณคอย บ้านและบ้านนา จำได้สินไหมไม่ถาเอาไปนำมันนะมันแต่งอะไร <laughs> เออ
เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับของอำเภอโนนนารายของเราขึ้นสู่บนเวที
ครับ เมืองพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดมาลัยได้นี่เห็นบ่นี่
ท่านอาจารย์
เซ็กซ่าแล้วครับปาดมาลัยอันนี้
ด้วยท่านผู้กำกับ
มาลัยจากช่องใดแน่บุ
ท่านพันตำรวจเอก
นะครับช่องทาง
นะครับผู้
นี่ครับพี่น้องครับ
ตำรวจภูธรโนนนารายพร้อมด้วยนะครับเจ้าหน้าที่และก็ที่ขาดไม่ได้
สุดยอด แต่ลิตนเนาะอีหลาก็ได้ขึ้นห้านลงห้านก็มีแต่คนไทย เวลาพักผ่อนก็บ่มี
ณโอกาสนี้กับผมขออนุญาต
แต่ว่าก็ยิ้มสู้นะ ให้กำลังใจอีหลาครับ
บนเวทีครับ
น่ารักแฮง สู้ๆนะอุ๋งอิ๋งสู้ๆ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้เป็นงาน เฉลิมฉลองนะครับสัญญาบัตรพัดยศของพระเดชพระคุณท่าน
แม่หน่อยกำลังเฮ็ดมาลัยให้เด้ กับทีมงาน
มหาพระครูเทียบเท่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ
นี่ผู้ชายคนนี้ก็เฝ้า ลูกสาวดีดีให้กำลังใจดีดี
ในราชทินานามเดิมที่พระครูปริยัติธรรมวิจิตรและบุญนาคกิติสาโรนักธรรมชั้นเอกเปรียญธรรมห้าประโยคเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองขางนะครับณค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องขอนำเรียนกับบรรดาท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านว่านะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศนะครับในราชทินนามเดิมก็คือพระครูปริยัติธรรมวิจิตรบุญนาคกิติสาโรนะครับซึ่งเป็นนะครับตำแหน่งที่
เออนี่เห็นบ่ น่ารักมาก พระเดชพระการทุน เอออันนี้งานพระราชทานพระราชพระยศ เออ ครับผม
เทียบเท่าเจ้าเอาผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ
ปาด
นะครับ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่นะครับวันนี้เรา
ครับ เพิ่นได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศครับพี่น้องครับ
นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จในค่ำคืนวันนี้
เอ่อเป็น อิหยังเกาะ เทียบเท่าเจ้าอาวาส
ครับผม
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระรามหลวงครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการนะครับของอำเภอโนนนารายของเรา
ชั้นพิเศษอีกโอ้สุดยอดครับ เจ้าอาวาสนี่มันเป็นเอ่อ
นะครับท่านแรกขออนุญาตที่จะได้แนะนำให้ท่านได้รู้จักก็คือท่าน
วัดดังครับพี่น้องครับ แล้วก็ มีพ่อแหลม
นายอำเภอ
ไอ้ไหมไทยไอ้ลูกแพร
โนนนารายของเราก็คือท่านชาญชัยพัชร
เนี่ยดอกรักดวงมาลาแล้วก็ไอ้คำมอดพรคุณเดชครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่นี่ครับ
วรางกูลครับ
นี่คนหลายๆครับพี่น้องครับ
ท่านที่สองนะครับขออนุญาตที่จะได้แนะนำให้ท่านรู้จักกับสจขวัญใจชาวอำเภอโนนนารายของเราสจชิติพัฒน์พันศรีหรือสจแก้วของเราครับ
อืม
ท่านต่อไป นะครับท่านพันตำรวจเอกคำนวณฝ่ายกระโทกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโนนนารายครับ
เออเอาดีครับ
กำนันรูปหล่อกำนันตำบลหนองเทพกำนันคารมอัญชลีครับ นายกก็รูปหล่อเช่นเดียวกันนะครับ
ปาโธ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเทพนายนพวินวัฒนะสกุลศักดิ์ครับ
อยู่นี่มีแต่คนรูปหล่อตัวครับ ปาโธสุดยอดครับ
สอบต ประจำบ้านหนองผางของเราก็รูปหล่อเหมือนกัน
ครับ
ท่านสจเอ่อสอบตบุญมีศรีตัดสะครับผม
ปาโธครับพี่น้องมาทานแล้วครับ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเทพอีกท่านหนึ่ง
อันนี้เปิดงานแรกก็ทำการแสดงครับแสดงครับพี่น้องครับ
นั่นก็คือท่าน รองนายกเวทพนัสครับผม
เอาคุณ
ขออนุญาตที่จะได้แนะนำในส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวจะเสียระยะเวลาในการชม
กลับมาหาอีหลาเช่นเคยโอ้เฮียเฮียเฮีย เออเอา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนวันนี้
ใส่หลายเคียงเด้
ณโอกาสนี้กับผมขออนุญาต
อันหนึงก็ลงคลิปมาถ่ายคลิปไหมได้นี่เออ
เรียนเชิญท่าน นายอำเภอโนนนาราย
เอาเอาเฮ็ดโอ้ยดีนะแจ๋วแจ๋ว
นะครับได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมเฉลิมฉลองงานฉลองพระยศในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับผมท่านนั่งครับ
นี่ครับ ถือว่า
ครับก็สวัสดีพี่น้อง
คนหลายแฮงครับ
ชาวโนนนารายณ์นะครับ ทุกท่านนะครับ พวกเราก็ได้มาร่วม คุณฉลองพัดยศนะครับ
เอาร่วมส่งกำลังใจให้อีหล่าครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
นะครับ วัดบ้านหนองผางนะครับวันนี้
พี่น้องครับ
เห็นพี่น้องประชาชนมากันอย่างคับคั่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทย
อืมกำลังเฮ็ดมาลัยเดะ เฮ็ดหรือแกะ
นะครับแล้วก็ยังอยู่ข้างนอกอีก
เฮ็ดใหม่ล่ะมั้ง น่าจะเฮ็ดมาลัยใหม่ครับ
ยังอยู่ข้างนอกอีก หลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับ
ก็ได้ กำลังใจจาก
ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง
พี่น้องเอฟ ซี นี่แหละครับ
ที่อยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้ทาง
คนที่รักน้องอุ๋งอิ๋งครับ มอบมาลัยให้นะครับ
คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็พร้อมนะครับที่จะแสดงให้พวกเราประชาชนได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้
เนี่ย น่ารักแรงพี่น้องครับ ขออนุญาตถ่ายในมุมสูงเลยครับ เพราะว่าเราบ่สามารถ
ก็
ออกจากหม้องนี้ได้นะครับถึงออกจะได้ก็บ่ไปครับ
ขอความร่วมมือพี่น้อง นะครับชาวโนนมาลัยแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงทุกท่านนะครับ
ว่า ให้น้องได้ บ่ได้อึดอัดมากมายให้อีหล่าอยู่ใน
มาชม คอนเสิร์ตกันนะครับให้สนุกสนาน
มุมของ สบายสบายผ่อนคลายเล็กน้อย
นะครับ บางครั้งนะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆก็ให้อภัยกันนะครับเพราะว่า
บางทีเราถือกล้องไป น้องก็อยากอยู่แบบส่วนตัวเนาะ เราก็นี่ล่ะอยู่ไกลไกลเอา
เรามาสนุกสนานร่วมกันนะครับนานๆ จะมีคอนเสิร์ตให้พวกเราได้ชมกันนะครับวันนี้
ความเป็นธรรมชาติความเป็นอันนี้ของนาง ตอนนี้น้องไม่สบายครับ
แล้วก็ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็
ส่งกำลังใจให้อีหล่าครับ พี่น้องครับ
พร้อมนะครับที่จะให้ความสนุกสนานกับพวกเราเต็มที่เต็มอิ่มนะครับ
เอาฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe เด้อครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ
ผมก็ขอ
ช่องนี้ก็มีแต่ความสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไม่มีดราม่าครับ
อวยพรนะครับให้ทุกคนนะครับชมคอนเสิร์ตนะครับด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนครับขอบคุณมากครับ
อยากให้พี่น้องม่วนส่งกำลังบวกให้กันพี่น้องครับส่งพลังบวก เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องครับ
ครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านพงศรีมาลัยของเรา
เอฟ ซีเกาะกลุ่มกันไว้รักพ่อรักใคร่ปองดองครับพี่น้องครับ
ในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญไปยัง
อย่าสิไปหาเรื่องโน่นนี่นั่นมามาใส่กันครับ
นะครับคณะกรรมการของเราอีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ตอนนี้เราอยู่วงหมอลำเด้อพี่น้อง มันมีแต่ความม่วนความชื่นครับ
สจ
อันใดที่มันเป็นเรื่องบ่ดีแนวบ่ดีก็อย่าสิไปหาเอามา
นะครับหรือว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เอามาใส่กันใส่ร้ายป้ายสีกันบ่แม่นบ่แม่นแนวดีครับเอาเอาม่วน
สุรินทร์เขตอำเภอโนนมาลายเรียนเชิญครับผม
ครับเรียนท่านนายอำเภอนายอำเภอท่านอาจารย์ปู่
ม่วนเรานี่ล่ะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ
ท่านรุ่งศักดิ์จำนวนหมายโชคท่านนายกรัฐวินท่านรอง
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ
ท่านคณะผู้บริหารทุกท่านผู้นำชุมชน
มื้อนี้ ไลฟ์สดเหมือนเดิมครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนนารายณ์ทุกท่านนะครับ
ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ห้าทุ่มช่วงน้องอุ๋งอิ๋งออกครับพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
มีแต่ถือโอกาสเป็นดีอย่างงามนะครับ ที่ได้มาขึ้นเวที